เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เกียร์ออโต้อยู่นะครับสังเกตไหมครับว่าเกียร์ S นะครับใช้ทำอะไรเกียร์ B ใช้ทำอะไรและใช้งานตอนไหนนะครับวันนี้ผมมีรายละเอียดและคำตอบมาฝากเพื่อนๆในคลิปครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกันเช่นเดิมครับผมเอ็ม HONDA กับช่องสุขเล็กๆของ ซี บี และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ
You can get some.
ผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับผมได้จากประสบการณ์ของผมทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำคลิปนะครับคนขับรถเกียร์ออโต้ต้องรู้ว่าในแต่ละตำแหน่งเกียร์ใช้งานยังไงนะครับและหมายถึงอะไรนะครับมีเพื่อนๆหลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะครับว่าโอ้แล้วของพี่มันมีตำแหน่งเกียร์ H แบบนี้ด้วยอ่ะบางครั้งก็บอกของพี่ก็มีตำแหน่งเกียร์ B แบบนี้ด้วยอ่ะมันคืออะไรและใช้งานยังไงนะครับวันนี้ผมเลยมาสรุปให้ง่ายๆไม่อิงทฤษฎีนะครับอ่าเรามาดูกันเลยนะครับผมเกียร์ที่หนึ่งก็คือเกียร์ H นะครับสำหรับเพื่อนๆมีเกียร์ S นะครับ S นะครับย่อมาจากคำว่าสปอร์ตครับก็คือขับขี่แบบสปอร์ตนะครับเร้าใจนั่นเองนะครับผมมันคืออะไรนะครับต้องบอกก่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้าเกียร์ H นะครับระบบนะครับจะเสริมสมรรถนะของเครื่องยนต์ครับเพิ่มกำลังอัดของเครื่องยนต์เพิ่มแรงบิดของเครื่องยนต์เพื่อให้เราได้ขับขี่ได้สนุกนะครับผมสังเกตนะครับสังเกตจากนะครับเวลาเครื่องยนต์เราทำงานนะครับสามารถลากรอบในการเปลี่ยนเกียร์ได้สูงขึ้นยาวนานขึ้นนะครับเกียร์เปลี่ยนช้าลงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเกียร์ D ทั่วๆไปนะครับอ่าทำให้เราขับขี่สนุกเหมือนกับเราได้ขับรถเกียร์ธรรมดานั่นเองครับอ่านะครับผมทีนี้เพื่อนๆถามว่าแล้วใช้งานตอนไหนล่ะเกียร์ H นะครับอ่า HONDA ออกแบบมาให้ใช้งานได้หลากหลายนะครับอ่าไม่ว่านะครับจะใช้เกียร์ S ในการเร่งแซงรถคันข้างหน้าครับมันจะมีแรงบิดมีกำลังสูงขึ้นครับทำให้เราได้แซงได้มั่นคงและปลอดภัยนะครับปูดปาดได้เลยนะครับผมหรือนะครับใช้สำหรับนะครับเกียร์ S นะครับขึ้นทางลาดชันก็ได้นะครับเนื่องจากมันสามารถลากรอบได้สูงกว่าปกตินะครับทำให้รถมีกำลังในการขึ้นทางลาดชันครับรวมถึงนะครับไม่ว่าจะเอาใช้ลงทางลาดชันลงเขาก็ได้นะครับจะช่วยเป็น brake engine ให้เรานั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมแตะเบรกช่วยนะครับให้เป็นระยะระยะนะครับไม่นั้นอันตรายนะครับต้องประคองหรือแตะเบรกช่วยด้วยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับในการใช้เกียร์ S นะครับจะส่งผลทำให้รถกินน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นครับ แน่นอนครับขับขี่มันขับขี่สนุกรอบเครื่องมากกว่าปกติรอบเครื่องสูงก็จะทำให้รถกินน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะเราไปดูเกียร์ต่อไปเกียร์ B ครับอ่าแบบนี้นะครับเกียร์ B เกียร์ B นะครับย่อมาจากเบรกมอเตอร์ครับผมอ่านะครับผมเกียร์ B คืออะไรผมต้องขอบอกก่อนนะครับปัจจุบันเกียร์ B ถูกบรรจุอยู่ในรถไฮบริดนะครับหลายๆรุ่นของ HONDA เลยนะครับไม่ว่าเป็น City Hybrid นะครับผม Accord Hybrid นะครับรวมถึง เอช อาร์ วี Hybrid ก็มีเกียร์ B นะครับที่เพื่อนๆใช้อยู่ลองไปสังเกตดูนะครับผมอ่านะครับเกียร์ B นะครับเกียร์ B คืออะไรนะครับต้องบอกก่อนก็คือเบรกมอเตอร์ใช้เป็น brake engine นั่นเองนะครับผมโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดเป็นตัวเบรกนะครับเพื่อชะลอความเร็วรถนะครับใช้งานตอนลงทางลาดชันครับอ่าลงภูเขาครับเพื่อนๆดึงมา B ได้เลยนะครับมันจะใช้ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดในการเบรกชะลอความเร็วรถครับเพื่อนๆอย่าลืมแตะเบรกเป็นระยะช่วยด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม นะครับเนื่องจากนะครับระบบไฮบริดระบบไฮบริดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีชิ้นส่วนเฟืองเกียร์น้อยนะครับเฟืองเกียร์หนึ่ง สอง สามไม่มีแล้วเหลือแค่ตัวชุดมอเตอร์กับเฟืองนิดหน่อยเท่านั้นเองฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีเกียร์ B มาช่วยนะครับรวมถึงนะครับเกียร์ B นะครับเมื่อเราใช้เกียร์ B เนี่ยมันยังเป็นตัวชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ไฮบริดได้ด้วยนะครับอ่าเป็นไงนะครับฉะนั้นอันนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับของเกียร์ S และเกียร์ B ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยก็มาสอบถามด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเม้นต์แน่นอนนะครับกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนสวัสดีครับ